สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ 95 Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ เหมือนเช่นเคย วันนี้เรานำผักผลไม้ที่มีคุณประโยชน์และสรรพคุณทางยาดีๆ มาให้ทุกท่านรู้จักกัน จะเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปติดตามชมกันได้เลยครับ ชิ้นที่ 1 ขอแนะนำรู้จักกับโหระพา โหระพามีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชียและแอฟริกา เป็นพืชพื้นเมืองของอินเดีย แต่แพร่หลายในเอเชียและตอนตก โหระพาเป็นพืชสมุนไพรที่มีกลิ่นหอม นิยมอย่างมากในการมาประกอบอาหารและแต่งกลิ่นของรสชาติให้น่ารับประทานยิ่งขึ้น สรรพคุณของโหระพานั้นมีมากมาย แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่ามีประโยชน์อย่างไร โดยโหระพา1ขีด มีเบต้าแคโรทีนสูงถึง 452.16 ไมโครกรัม ซึ่งสามารถช่วยป้องกันโรคหัวใจ นอกจากนี้ยังมีวิตามินและแร่ธาตุอื่นๆด้วย เช่น วิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน C ธาตุแคลเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก รวมไปถึงคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน เป็นต้น สรรพคุณของโหระพาที่เรานำมาใช้ในการรักษาโรคหลักๆ แล้วจะใช้แค่ใบ และน้ำมันสกัดจากใบโหระพาเป็นหลัก แต่ส่วนอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นราก ลำต้นก็ถือว่ามีประโยชน์แทบทั้งสิ้น แต่น้ำมันโหระพาอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้หากใช้กับหญิงตั้งครรภ์ ดังนั้นหญิงตั้งครรภ์ควรหลีกเลี่ยงนะครับ สรรพคุณของโหระพา ใบสดของโหระพานั้นใช้เป็นน้ำมันหอมระเหย ช่วยป้องกันความเสียหายในร่างกายเราที่เกิดจากการทำลายของอนุมูลอิสระ ช่วยกระตุ้นสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย มีส่วนในการช่วยป้องกันโรคหัวใจขาดเลือด มีฤทธิ์ในการช่วยลดคอเลสเตอรอลและแผ่นคราบพลักในกระแสเลือด และที่ 2 แครอท แครอทเป็นพืชในแถบเอเชียตะวันออกและเอเชียกลาง เป็นที่นิยมปลูกและรับประทานทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีหลายขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กเท่าดินสอไปถึงขนาดใหญ่ และมีหลากสีเช่น สีเหลือง สีม่วง แต่นิยมรับประทานนั้นจะเป็นแครอทสีส้ม และยังจัดเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอีกด้วย แครอทเป็นผักหรือผลไม้หลายคนสงสัยว่าเจ้าแครอทนั้นแท้จริงแล้วเป็นผักหรือผลไม้กันแน่ คำตอบก็คือแครอทเป็นผัก เพราะแครอทคือส่วนของราก ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพืชนั่นเอง แครอทจึงไม่ใช่ผลไม้ แครอทอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์เช่นเบต้าแคโรทีน วิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน C วิตามิน E ธาตุแคลเซียม ธาตุโพแทสเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก และยังมีสารสำคัญชื่อว่าฟอนคารินอน ซึ่งช่วยต่อต้านมะเร็ง สำหรับประโยชน์ของแครอทนั้นที่เด่นๆก็เห็นเป็นการนำมาใช้ประกอบอาหารได้อย่างหลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นของหวานของคาว ทั้งผัดทอดแกงต้มซุปสลัดยำก็มีแครอทเป็นส่วนประกอบทั้งนั้น และยังมีเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอย่างน้ำแครอทปั่นอีกด้วย ยังไม่หมดเท่านี้สรรพคุณของแครอทที่ใช้เป็นยารักษาโรคก็สามารถใช้ได้อย่างหลากหลายเช่นกัน มีงานวิจัยออกมาว่าไม่ควรหั่นแครอทเป็นชิ้นๆก่อนนำไปปรุงอาหาร เพราะจะทำให้สูญเสียประสิทธิภาพของสารฟอนคารินอลซึ่งเป็นสารต้านมะเร็งที่อยู่ในแครอท เนื่องจากการหั่นแครอทเป็นชิ้นๆจะไปเพิ่มพื้นที่ผิวซึ่งทำให้สารอาหารที่เราควรจะได้รับถูกกองทิ้งลงไปกับน้ำในขณะประกอบอาหาร ดังนั้นถ้าอยากให้สารอาหารครบถ้วนก็ไม่ควรนำแครอทไปหั่นก่อนปรุงอาหารแต่ควรนำไปหั่นหลังปรุงอาหารเสร็จแล้วจะดีกว่า อย่างที่ 3 มะระ ต้นมะระจัดเป็นพันธุ์ไม้เลื้อยเขตร้อนเป็นพืชผักอาหารที่อยู่คู่กับคนเอเชียมาช้านาน โดยมะระแบ่งออกเป็น2สายพันธุ์ที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือมะระขี้นก และมะระจีน ซึ่งมะระจีนจะเป็นที่นิยมในการรับประทานมากกว่ามะระขี้นก ประโยชน์ของมะระนั้นมีมากมายหลายอย่างด้วยกันทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคช่วยป้องกันเซลล์จากการทำลายของสารก่อมะเร็ง ช่วยทำให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้นเนื่องจากมีสารโมมอริซีนที่ช่วยทำให้น้ำย่อยหลั่งออกมามาก ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงเพราะในมะระนั้นยังมีแคลเซียมเป็นจำนวนมากด้วย ช่วยบำบัดและรักษาโรคเบาหวานลดระดับน้ำตาลในเลือด และผลมะระยังมีสรรพคุณในการช่วยฟอกเลือดได้ดีอีกด้วย การเลือกซื้อมะระถ้าไม่อยากได้มะระแก่ๆมาทำเป็นอาหารเราควรสังเกตที่หนามของมะระให้ดีถ้าหนามมีลักษณะแข็งแสดงว่ามะระนั้นแก่เต็มที่ไม่ควรซื้อมารับประทานเพราะจะมีรสขมมากๆให้เลือกซื้อที่หนามมีลักษณะอ่อนนิ่มเพราะจะเป็นมะระที่มีอายุน้อยและไม่ขมมากจนเกินไปสามารถนำมาประกอบอาหารได้ วิธีลดขมของมะระก่อนนำไปประกอบอาหารให้นำมาแช่น้ำเกลือในอัตราส่วนเกลือ1ช้อนชากับน้ำ1ลิตรโดยแช่ทิ้งไว้ประมาณ20นาที เสร็จแล้วให้เทน้ำทิ้งและนำมาแช่น้ำเปล่าอีกครั้งประมาณ10นาที ก่อนจะนำไปประกอบอาหาร จะช่วยลดความขมของมะระลงได้และที่สำคัญในขณะที่เรากำลังประกอบอาหารการทำต้มอย่างจืดไม่ควรเปิดฝาทิ้งไว้และคนบ่อยๆเพราะจะทำให้มะระขมนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับกับข้อมูลดีๆที่เรานำมาเสนอในวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามพวกเรา 95 Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ